ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่ง Gaming กันอีกครั้งนะครับผมก็คอนนี้คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ Palworld แล้วก็เป็นคอนเทนต์ mod เหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็ มันช่วยให้เราได้เล่นเกมได้สนุกขึ้นคำเตือนนะครับผมก็ไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่ที่ ยังไม่ได้ลองเล่น Palworld หรือว่าแบบว่ากำลังจะเล่นอะไรอย่างนี้เนาะให้คุณไปลองเล่นดูก่อน แบบว่า มันมาช่วยเพิ่มความสนุกตอนหลังมากกว่านะบางทีถ้าคุณใช้ไปความสนุกคุณอาจจะหายไปได้ครับผมสำหรับการใช้ mod ต้องใช้ วิจารณญาณในการ ดาวน์โหลดมาทำเองนะครับผมนะในการแบบว่า ตัดสินใจเองถ้าคุณไม่ชอบในการใช้ก็ ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยครับผมถ้าคุณเห็นคลิป mod นะคุณข้ามได้เลยเนาะสำหรับคนที่ เป็นแบบว่าผู้เล่นใหม่ให้ไปลองเล่นดูก่อน ผมจะแนะนำสำหรับคนที่แบบว่า เล่นแบบเล่นๆจนเบื่อแล้วแบบไม่รู้ทำอะไรแล้วลองลง mod ดีกว่าอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับผมมาก็มาลุยกันเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ เราจะมาดูกันที่ minimap ครับผมคือผมอยากได้ minimap มากเลยเกมเนี้ย ผมว่ามันหน้ามันก็คงไม่มีอ่ะเพราะว่ามันมีระบบ อ่าเข็มทิศข้างบนแล้วเนาะเนี่ยเข็มทิศเนี่ย เนี่ยผมเห็นแล้วผมอยากได้เนี่ยคือผมชอบหลงทิศเว้ย คือผมว้าไปจ่อๆแล้วผมก็รู้ว่า boss มันอยู่ตรงเนี้ย แต่ผมแบบว่าผมจะเดินไปทีไรมันจะเดินไปอีกด้านตลอดแล้วต้องคอยกดตัว เอ็ม ดูแผนที่นะว่าตอนนี้หันหน้าไปทางไหนอ่ะ ก็มา ลุยกันครับผมกับคลิปนี้เนาะ ไป การลง mod นะครับผมเหมือนเดิมครับผม เออเออเข้าที่เว็บเนาะแล้วก็มันจะมี R E U E C เอ ตัวนี้ มันเป็นเวอร์ชันนี้วะ มันเป็นอันนี้วะแต่เราจะ ใช้อันนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ work ไหมเพราะอันที่ผมลงทุกทีอ่ะมันจะเป็นตัวนี้ครับผมแต่อันนี้มันบอกว่าตัวนี้ ช่างมันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองกัน เดี๋ยวผมจะส่งไฟล์ไปให้เหมือนเดิม เออเออ ต้องเข้าใจก่อนถ้าคุณลงคุณอาจจะทำให้เกมคุณเสียได้นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นระวังแล้วก็ อย่าลงแล้วเปิดใช้ อย่าลงแล้วก็เปิดใช้ เซฟหลักของคุณให้ลองสร้างเซิร์ฟใหม่ดูก่อนสร้างตัวใหม่ดูก่อนว่าเออ mod มัน work ถึงค่อยไปเล่นเซิร์ฟหลักนะครับผม ระวังเซฟจะเสียเอานะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ชัวร์ว่ามัน work แล้วเนาะ ไปครับผมก็ลุยกันเลย ก่อนอื่นวิธีลงตัวนี้ก็เหมือนเดิมอะครับผมนะน่าจะเหมือนเดิมนั่นแหละ ให้ เอ่อ ไหนอะ อ่ะ นี่ครับผม ดาวน์โหลดมา ตัว ยู อี เนี่ย ตัวสิ นี่ไงเป็นเวอร์ชันนี้แหละอ่ะนี่แหละ ก็โหลดตัวนี้มาครับผม หรือคุณ กลับไปดูคลิปเก่าผมก็ได้อะมัน ปึ๊บ คือผมลงมาสามตัวแล้วผมมาสอนนี้สามตัวเลยปะ เนี่ยครับผมแตกไฟล์ออกมานะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเป็น engine ของการที่เราจะใช้ mod เนาะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นตัวที่จะคอยแก้อะไรต่างๆในเกมอะไรอย่างนี้ให้เราปึ้ง ซึ่งตัวเนี้ยแค่ถ้าลงคุณลงครั้งหนึ่งแล้วก็สบายเพราะหลาย mod จะใช้ตัวนี้ คุณก็แค่ไปหาโหลด mod มาลง แต่ตัวนี้เราเคยลงแล้วอ่ะสำหรับคนที่ไม่เคยผมทำให้ดูอีกอันนี้อันหนึ่งก็กด โหลดมาแตกไฟล์กด copy ครับผมแล้วไปที่ Steam ปึ้ง Palworld ครับผมคลิกขวาจัดการเปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะ ปึ๊บ เข้าที่ Pal ครับผม binary win หกสิบสี่ แล้วกดวางตรงนี้เลยครับผมนะกดวางตรงนี้เนาะนี่นี่ผมวางมาแล้วก็มีอยู่ตรงนี้ละอ่า พอวางมาตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ mod เพิ่มเข้ามาที่เรา copy มาวางเนาะคราวนี้เวลาใช้ mod ก็จะมาใช้ตรงนี้ถ้าเป็น mod แบบเมื่อกี้นะอ่ะก็ไปดูกัน นี่เราเรียบร้อยแล้วอ่า เรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปก็ดาวน์โหลดไฟล์ mod ครับผม อ่าโอเค เอ้ยตัวนี้ไม่ตัวนี้ให้ก๊อปไปไปตรงนู้นว่ะ กดไฟล์ครับผมอ่ะกดดาวน์โหลด manual download ปึ๊ก อ่ะผมโหลดก่อน โอเคครับผม ได้ประตูนี้มากดปึ้ง แตกไฟล์มาก็จะได้แบบนี้เนาะ mod config pack logic mod อ่าโอเค ผมขออ่านก่อนนะ ตัวนี้มันไม่เหมือนตัวอื่นครับผม Copy file mod config and folder from this mod into your game content folder อ่าอ่ะง่ายๆครับผม แตกมาได้สองอันกด copy เลยครับผม ปึ้ง เสร็จแล้วเข้าที่เดิมเลย คลัง palworld คลิกขวาจัดการเปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง อ่ะโอเค เข้าที่ Pal นะครับผม ตรงนี้เมื่อกี้เราเข้าที่ binary เนาะที่เราไปลง ยู อี อ่ะตอนนี้เราจะเข้าที่ content แล้ววางตรงนี้เลยครับผม ปัง เรียบร้อย ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย ไป ไป test กันครับผม ก็คือวางที่ content เนาะ เนี่ยเขามีบอกไว้ตรงเนี้ย เนี่ยข้อนี้นะผมสังเกตข้อนี้เนาะ ไอ้สองข้อนี้คือที่เราทำเมื่อกี้ นะสองข้อนี้คือที่ ผมทำเมื่อกี้คือการติดตั้งอันเนี้ย ไป เอ๊แต่อันเนี้ย บี พี mod loader คือหนึ่ง mod ผมขอเช็คตัวนี้ก่อนนะ นี่ครับผม ก็ของเราเป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไร คุณไม่ต้องสนใจตรงนี้คุณสนใจแค่ ข้อนี้ กับข้อนี้ นี่นะ ข้อนี้กับข้อนี้อ่ะโอเคไป เรา test กันไปเลยไป test กันเลย ก็แตกไฟล์แตกไฟล์ตัวนี้เราไปไว้ตรงนี้นะครับผมอ่า แล้วก็แตกไฟล์ mod ที่โหลดมาใหม่ตรงนี้ นี่คือ mod ปึ้ง โหลดมาก็จะเป็นอ่า Deck Basic Minimap แล้วเอาไปไว้ตรงนี้ครับผมนี่ Power Content Power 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 Content อ่ะโอเคถึงเวลาลองกัน ดูซิว่าผมจะได้ Minimap มาไหม อย่าลืมนะครับผมว่าเราจะ ไม่ลองเปิด save หลักนะ มันเสี่ยงครับผม มัน mod มันอาจจะไม่ได้เสี่ยงเพราะเขาใช้กันแล้วแต่มันเสี่ยงที่คุณจะทำผิด เออ นี่ผมผมก็ใช้ตัวนี้ test เนาะ ดูสิได้ไหมเนี่ย minimap อยากได้มากครับผมเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรนี่หลงจากไม่ครับผมโอ้ย เดี๋ยวว่ะ เนี่ย เนี่ยไอ้ยะ เอออย่างนี้สิ เนี่ยคือบางทีผมพอผมผม warp ลงมาเว้ยแล้วผมฟึบ ผมฟึบอย่างนี้นะ ผมก็หลงละผมจะต้องมากดแผนที่ดูอ่ะเออกูจะไป สมมติว่าผมอยากไปสู้แมมมอสเนาะผมไปกดแผนที่ดูผมก็ต้อง เอ๊ะทางนั้นใช่แมมมอสหรือเปล่าวะหัวต้นดูอ๋อลูกศรอยู่ตรงนี้อ่ะผมต้องเลี้ยวขวาไปอีกหน่อยทางนี้ นี่อย่างนี้เห็นไหม อ่า คราวนี้เราก็จะมี minimap ครับผมโอ้โคตรเท่ แต่ว่าทับซ้อนกับอันนี้นิดหน่อยไม่เป็นไร นี่เป็น mod อีกตัวนะผมสอนไว้แล้วใครสนใจไปดูได้นะครับผมเอาไว้ดู อัตรา drop ของ drop อะไรมั่งแล้วก็ดูว่าเขามี skill อะไรมั่งเฮ้ยเดี๋ยวดูตัวนี้สิ นี่มี Artisan ครับผมคือ skill หมั่นเพียรนั่นเอง ตัวนั้นไม่ดีตัวนั้นไม่ดี ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม คือมันไม่ได้ยากเลยนะถ้าเกิดว่าคุณเคยลง mod อ่าสองอันแรกมาแล้วเนาะ นี่นะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นึงว่ะ อ่า ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม กับ minimap เนาะเออเจ๋งว่ะ ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ